อีกเรื่องที่น่ายินดีในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานั่นเองค่ะ โดยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้จัดพิธียกย่องเชิดชูเกียรติ และแสดงมุทิตาจิต ร้อยตรี ดร.ทวีบูรณเขต หรือลุงจ่าทวี ในโอกาสได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าสิบเอก ดร.ทวีบูรณเขต อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธี ยกย่องเชิดชูเกียรติ และแสดงมุทิตาจิตแก่ร้อยตรี ดร.ทวีบูรณเขต หรือลุงจ่าทวีค่ะ เนื่องในโอกาสที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากกระทรวงวัฒนธรรม ประกาศให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2566 สาขาทัศนศิลป์ ประณีตศิลป์ช่างปั้นช่างหล่อค่ะ โดยลุงจ่าทวีในวัย 92 ปี ก็ได้ออกมาต้อนรับประชาชนที่มาแสดงมุทิตาจิตด้วยสีหน้าที่สดใส ซึ่งถือว่าพิธีนี้นะคะ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อลุงจ่าทวี ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานด้านพุทธศิลป์อันทรงคุณค่ามาอย่างยาวนาน สะท้อนให้เห็นได้จากความงดงามประณีตของผลงานทุกชิ้น ซึ่งเป็นผลงานในสกุลช่างจ่าทวี ท่านจึงเป็นเสาหลักที่สำคัญในด้านงานปั้นและงานหล่อค่ะ มีการสร้างสมผลงานเป็นมรดกให้แก่ชาติไทย พิธีในวันนี้นะคะ ยังได้มีการเสวนาเผยแพร่เกียรติประวัติ และผลงานของลุงจ่าทวีศิลปินแห่งชาติ ให้กับสาธารณชนได้รับรู้ โดยเฉพาะผลงานที่แสดงผ่านหอศิลป์ครูของศิลปินศิลปาจารย์ค่ะ ทั้งมีผลงานในอดีตจวบจนปัจจุบันที่โดดเด่นที่สุด ก็คือการหล่อองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลอง ขนาดหน้าตักต่างๆ ไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้เช่าบูชากันไว้แทบจะทุกบ้านค่ะ และยังได้ฝากผลงานปั้นและงานหล่อขนาดใหญ่จำนวนมาก ไว้ตามวัดวาอารามต่างๆ อีกมากมายในประเทศไทยค่ะ อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ลุงจ่าทวี ศิลปินแห่งชาติอีกด้วยค่ะ
โอกาสนี้นะคะหม่อมหลวงสลารีกิติยากรได้ให้ผู้แทนนะคะนำช่อดอกไม้มามอบให้กับลุงจ่าทวี ศิลปินแห่งชาติด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่ทราบข่าวการจัดพิธีนี้ ต่างเดินทางมามอบดอกไม้แสดงความยินดีกับลุงจ่าทวีเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้แจ้งหมายกำหนดการที่จะให้ศิลปินแห่งชาติประจำปี 2566 เข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อรับพระราชทานโล่และเข็มเชิดชูเกียรติเป็นประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะในปี 2568 นี้อีกด้วย ก็สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับลุงจ่าทวีศิลปินแห่งชาติและครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะ